จริงไหม ดูลมหายใจเข้าออกแค่นี้นอนดูนั่งดูนะ นะ อ่านอนก็ได้ขี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาก็ดูเลยลมเนี่ยนะ มันจะเจ็บจะปวดก็วางมันเลยวางมาอยู่ดูลมเนี่ยมันก็จะเริ่มมีกำลังขึ้นกำลังขึ้น ลมหายใจถ้ามีกำลังขึ้นนี่มีกำลังขึ้นเนี่ยนะ โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยอารมณ์หายใจเนี่ยทุกอย่างรวมอยู่ที่ลม
เรา เราไม่ต้องสนใจอะไรเลยใช่ไหมคะอาจารย์คือให้
มึงลืม คำว่าวางนี่ลืมไหม ฮะถ้ามึงมึงมึงไม่ลืมเนี่ยมึงจะวางได้ไหม มันไม่ใช่สิ่งของนะไว้คำว่าปล่อยวางเนี่ยถ้าอย่างนี้นี่วางเนี่ย
ปล่อยวาง
วัตถุ แต่ถ้าปล่อยวางนี่คือลืม ฮะ
งั้นอยู่เฉยๆมันก็ปล่อยวางไม่ได้ใช่ไหมคะหลวงตานอกจากจะหาสิ่งอื่นมาให้มันเกาะ
ไอ้ที่ท่านบอกว่าคิดบวกคิดลบเนี่ยคือเปลี่ยนแค่ลมให้มันลืมเห็นไหม แต่ตัวเนี้ยมันไม่ถาวรไม่มีกำลัง ถ้ามึงอยากถาวรมึงต้องพัฒนาจิตมึงสติมึงเนี่ยให้มาอยู่กับลม หรืออยู่กับพุทโธก็ได้ เพื่อจะไม่ให้สตินี่ไปวอกแวกกับเวทนาต่างๆกับใครต่างๆเข้าใจไหมหลอกจิตให้มารวมให้จิตมันรวม
คำว่าจิตรวมก็คือมันสิรวมกับ
อ่าให้มันรวมเป็นหนึ่งให้ได้อย่ามาให้มันไปมีสองมีกับอย่างนั้นอย่างเงี้ยเข้าใจไหม มันไม่ใช่ไปจิตรวมอย่างเข้าชงเข้าฌานอย่างเขาว่านะมันคนละเรื่องนั่นก็รวมเหมือนกันแต่รวมคนละความหมาย คำว่าจิตรวมนี่ให้มันเป็นหนึ่งให้อยู่กับลมให้มีสตินั่นเอง ให้มันมีกำลังให้มันรวมไม่ไปยุ่งกับเวทนาปวดหลังก็ไม่มีแล้วทีนี้มันมารวมอยู่เนี่ยปวดหลังนี่เป็นเรื่องของตาแก่คนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับลมเลย ฮะ แล้วใครเราไม่ปวดอ่ะ มันเป็นทุกคนแล้วแหละ นะ ถ้าดูลมมากๆดูลมมากๆเข้าไปเนี่ยนะ ปวดหลังก็หายมึงเชื่อสิ
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ
ง่ายถ้ามึงทำได้นะ
แต่หนูทำแล้วหนูทำมันยากค่ะหลวงตา
นะ ไม่ยากหรอกแหม
มันอยู่แป๊บเดียวค่ะหลวงตามันก็ไป
มึงไปกรีดยางยังยากกว่าเลยมึงเชื่อสิกูทำไม่ได้อย่างมึงเนี่ยฮะกูว่ายากมากกูขี้เกียจฮะ
มันอยู่มันมาดูลมแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วค่ะหลวงตา
มันไปกันอย่างนั้นแหละอย่าให้มันไป ความหมายคือภาวนาเนี่ย คืออย่าให้มันไปมัดมันไว้
มัดไว้กับลมเหรอคะ
ผูกมันไว้ เออ นี่คือความหมายของภาวนาของสมาธิ มันยังไม่เป็นสมาธิ เราเพื่อจะให้มันเป็นสมาธิก่อน ฮะ เดี๋ยวค่อยจะเกิดปัญญาคือวิเกิดวิปัสสนาขึ้นเองมันจะเกื้อหนุนกันเองระหว่างสมาธิจาวิปัสสนาจาเนี่ยเห็นไหมพระพุทธเจ้าย่อมาแค่สองเหลือวิปัสสนากับ สมถะมันแยกกันไม่ได้ถ้ามีแต่วิปัสสนาล้วนๆมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นวิปัสสนูนั่นเอง นะ หรือกุศลสังกัปปะนะ
ดูลม ลมนี้ช่วยรักษาโรคได้ไหมหลวงตา
ได้เป็นยา ได้ไหมล่ะกู
หนึ่งในล้านไหมคะหลวงตา
หนึ่งในสิบล้านก็เป็นได้นี่มึงอ่ะ ฮะ ใครก็เป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะ ฮะ
แต่ว่าจะเฮ็ดบ่ได้ดอก
หลวงหลวงปู่มั่นเคยพูดไว้ นะ อริยะก็เกิดจากปุถุชนท่านถึงพูดถูก บัวก็เกิดจากตมนั่นเอง เข้าใจไหม เป็นคำพูดที่ พูดง่ายๆว่า มีประโยชน์มากคำนี้นะ อริยชนน่ะก็คือก้าวออกจากปุถุชนนั่นเอง แต่พวกมึงก็อยากเป็นปุถุชนก็เอาสิ นะ ทรัพย์ทั้งโลกเนี่ยก็ยังสู้เป็นอริยชนขั้นต้นไม่ได้ แม้แต่มหาจักรพรรดิยังสู้พระโสดาบันไม่ได้ท่านก็พูดขนาดนี้ นะ
ฟังแล้วยิ้มไงบ่ได้มันคือบ่กล้าออกค่ะหลวงตา
มันจะกล้ายังไงกิเลสมันกลัว มันก็หนักหน่วงเพื่อจะถ่วงไว้มึงให้มันเป็นขี้ข้ามันอยู่วันยังค่ำ ฮะ มึงก็ไปหนักหน่วงอยู่กับเรื่องเพศเรื่องกามเนี่ย นะ มันจะสัตว์โลกมันตายเพราะอะไรล่ะเพราะกามราคะแม่ ทุกวันนี้เห็นไหมอึ่งปีหนึ่งขึ้นมาเขาจับไปต้มอยู่กับเพราะกามราคะแม่ ฮะ ยอมตายอ่ะ ฮะ ทุกวันนี้ไม่มีอะไรอ่ะ ฮะ ไม่อยากพูดหรอกว่าเกิดแก่เจ็บตายกูไม่อยากพูดมันมีอะไรอ่ะ มึงทำเรื่องใหม่ที่ไหนไม่แต่เรื่องเดิมๆเกิดตายเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างเงี้ย หลายภพหลายชาติอย่างเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรได้อะไรบ้างอ่ะเอา ชีวิตที่เป็นมนุษย์แค่ลัดนิ้วมือ ถ้าจะเปรียบกับชาติหนึ่งชาติหนึ่งนะร้อยปีเนี่ย แต่ยาวนานเหลือเกินเขาโอ้โหอยากเพลิดเพลินเหลือเกินมันอยู่ด้วยความเพลินที่จริงมันนอนมันไม่รู้จักทุกข์นั่นเอง นะ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะนะ นรกยิ่งกว่านี้อีกล้านเท่า กูจะบอกให้ เพราะมันไม่เชื่อเพราะว่ามันไม่เห็นมันไม่เคยได้รับ แต่มันต้องได้รับถึงมึงไม่เชื่อก็ตาม จำไว้ มึงจะเชื่อไม่เชื่อไม่ไม่ใช่สิ่งที่กูต้องไปวิตกกังวลอ่ะแต่ว่า มึงได้รับแน่นอน ความเป็นจริงก็คือได้รับทุกคน กรรม สิ่งที่ตัวเองทำไว้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง นะ ธรรมะมันไม่ได้มีของวิเศษวิโสอะไรมันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์สิทธิ์เรื่องของขลังเนี่ย มันเป็นเรื่องของตัวเองเป็นเรื่องของกรรม
แล้วอย่าง
เป็นเรื่องของการกระทำ
แล้วอย่าง คนป่วยอย่างนี้ก็
กรรมทั้งนั้น
ไม่มีบังเอิญหรอคะ
ไม่มีบังเอิญ ทำเองแหละรับเองอ่ะทั้งนั้นก็เป็นโลกเดียวกันหมดสิ
หลวงตาค่ะแล้วทุกข์จริงสิเป็นทุกข์ในอริยสัจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกตัวนี้เป็นเป็นทุกเป็นทุกข์ของกรรมถ้าทุกอริยสัจเนี่ยแกก็ต้องเห็นเรื่องกรรม นะ
แล้วต่างกันจังไดคะระหว่าง
ต่างกันมาก
ทุกข์ในอริยสัจ
อ่าทุกอริยสัจเนี่ยไม่ได้ทุกเกิดจากตัวเนี้ยเกิดจากกรรมล้วนๆเกิดออกจากจิตล้วนๆนะ อันนี้จิ๊บจ้อยกระจอก ใครก็เป็นได้ แต่ทุกอริยสัจเนี่ยเป็นไม่ได้ ถ้าเข้าไม่ถึง ถ้ามันเข้าไปถึงรังของมัน <laughs> คือเขาไม่ถึงใจนั่นเอง ถึงจิต ถ้าเมื่อไหร่มึงเข้าไปบีบจิตตัวเนี้ย เหมือนกับคนว่าจิตเป็นอากาศเนี่ยมึงอยากรอบๆมันเป็นอากาศเนี่ยมึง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 ทุกข์ไหม มันเป็นอากาศไหม ไม่มีทางหรอกมันมีตัว ก็มึงนี่แหละคือตัว นะ จำไว้ ความคิดนี่ยิ่งใหญ่มากพาเกิดพาตายเนี่ยหลวงพ่อพูดเลยความคิดนี่แหละพาเกิดความคิดนี่แหละพาตาย นะ สังขารนี่แหละตัวสำคัญ ปฏิจจสมุปบาทถ้ามึงไม่ปรุงแต่งไม่มีอุปาทานเป็นปรุงแต่งอ่ะนะ มึงเข้าไปจนถึงดับเหตุของทุกข์ทั้งมวลคืออุปาทาน แล้วมึงจะรู้ความจริง <coughs> พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวก อะไรก็ตาม สมัยปัจจุบันหรืออนาคตหรือปัจจุบันก็ตามต้องดับอุปาทาน นะ ต้องเข้าไปดับอุปาทานไม่ได้ดับอย่างอื่นหรอก
เพราะว่าในอดีตหรืออนาคต
ใช่อนาคตการจะมาตรัสรู้ก็ดับอุปาทาน ดับตัวเดียวดับเลย ได้ดับ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโสอะไรกูถึงบอกว่าไม่มีวิเศษวิโสพ้นออกจากความวิเศษพ้นออกจากคนด้วยพ้นออกจากแม้แต่ธรรมดาก็เป็นภาษาพูด ไม่รู้จะพูดว่ายังไง พูดว่าสุญญตาก็คงไม่เข้าใจพูดว่าอนัตตาก็พูดกันจน นะ พูดว่าความไม่มีก็แล้วกัน ไม่มีไม่เป็นอะไรยังไง อันนี้มันเป็นจุดจบเป็นผลมัน นะ
แต่วิธีที่รัดตรงแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนนั้นก็คืออานาปานสติ
ไม่ต้องรัดตรงอะไรไม่รัดตรงหรอกมึงต้องถามพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรับรองว่าอานาปานสติสมาธิเนี่ยพระองค์ใช้ตรัสรู้ แค่นี้ แล้วมึงจะไปฟังใครอีกอ่ะ ฮะ มึงไม่ต้องฟังกูฟังพระพุทธเจ้าไปเลย ฮะ หลวงปู่ไหนอ่ะจะมาคัดค้านอ่ะเอา ไม่มีทางอ่ะ อานาปานสติสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้ารับรองเลยว่าพระองค์ตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ ฮะ
อย่างเริ่มต้นนี้ก็คือให้มา รู้สึกลมบ่อยๆนะคะหลวงตา
เออเออให้มันมีกำลังคือดูบ่อยๆดูบ่อยๆจนเป็นท่านถึงเรียกอานาปานสัญญาจนเป็นเอง เมื่อนั้นแหละมันจะแจ่มแจ้งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าอานาปานสัญญานี่เองคือเป็นความเคยชินจนเป็นเองเป็นออโต้นั่นแหละออโต้นั่นแหละคำว่าโลกุตระกับโลกิยะมันถึงต่างกัน เข้าใจไหม ก่อนจะเป็นโลกุตระมึงก็ต้องทำก่อน จริงไหมนั่นคือใช้เป็นโลกิยะก่อนคือทำขึ้นก่อน คำว่าโลกุตระคือไม่ต้องทำ เป็นเอง มันถึงไม่เสื่อมไง ไม่ต้องทำก็ได้ มันเป็นเองยังไงมันก็ทำอยู่ดีอ่ะเพราะมันเป็นแล้ว เข้าใจไหม <laughs> ฮะ ต้องทำซะก่อน ฮะ ต้องฝึกหัดคือยังเขาไถหน้าอย่างนี้พ่อใหญ่ ตอนใหม่ๆเนี่ยว่ามันเข่าไปใส่ไถเดี๋ยวแอกพาดข้อเต้นต้องหรอกค่อยๆบ่ล่ะค่อยหน่อยเขาอ่ะ แต่ว่ากันหัดจุงเขาใส่คล้องแล้วเนี่ยพัดไปทางไหนก็ไปไปบ่ ใจคนคือกันนิสัยคนนั่นเอง นะ ไม่ฝึกไม่หัดมันไม่มีหรอกนะ เราเป็นชาวพุทธเด้อ นะศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าปฏิบัติมาทุกอย่าง ใช่ไหม ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆท่านก็บอกว่า ต้องเดินปฏิบัติหมายถึงเดิน มรรคหมายถึงทางเดินทางนักเดินทางต้องเดิน นะ นะถ้าไม่เดินมันจะถึงเหรอ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังใจตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็เหลือน้อยลงน้อยลงที่เป็น เป็นผู้รู้จริงๆอ่ะคอยให้กำลังจิตกำลังใจทุกวันนี้มันก็มา อะไรล่ะมีแต่พิธีรีตองเป็นเจ้าพิธีอะไรอย่างเงี้ยไปปลุกเสกเลขยันอะไรก็ไม่รู้เป็นเป็นลัทธิเป็นอะไรก็ไม่รู้ความเชื่อนะเราไม่ได้แต่ว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องพูดนะเนาะบางทีเนาะแต่เราก็ไม่มีเจตนาจะไปว่าใคร แต่คำพูดเนี่ยมันจะมันก็คงคงมันมันมันไปแย้งในตัวก็ไม่ว่ากันเข้าใจไหม เพราะว่าถ้าได้พูดแล้วมันต้องมันต้องกระทบเข้าใจไหมมันย่อมมีกรรม ใช่ไหม มันจะไปเสกอะไรได้ล่ะเสกตัวเองสิ ฮะ พัฒนาตัวเองพระ พระทุกวันนี้โอ้โหไปเป็นคนวิเศษวิโสไป นะกูไม่กลัวฤทธิ์กูกลัวแต่ฤทธิ์ที่ดวงกูก็บอกแล้ว นะ แม่ไม่มีใครทำเราได้หรอก มีแต่เราแหละทำเอง นะสร้างความกลัวให้ตัวเองอะนะ ทำลายความกลัวสิ ความกลัวเราทำให้โง่ทำให้เราเชื่อไปเกิดปรุงแต่งไปหลายๆอย่างนะ ตัวโง่ตัวอุปทานเนี่ยพาเป็น จะมีอะไรศักดิ์สิทธิ์ นะ ไม่มี ก็บอกแล้วศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอเทวนิยม นะไม่ใช่เทวนิยมไม่ใช่ไปเชื่อลมๆแรงๆไม่เชื่อคนนั้นจะดลบันดาลครูบาอาจารย์จะช่วยดลบันดาลไม่มีทางนะ นี่คือกูกำลังบันดาลให้พวกมึงอยู่เนี่ย ฮะ นี่แหละ กูกำลังปลุกเสกพวกมึงอยู่เนี่ย ปลุกให้ตื่นไง ฮะ นี่คือปลุกเสกปลุกให้ตื่นไง ไสยศาสตร์นี่เป็นศาสตร์ของคนหลับ ไสยศาสตร์เนี่ยไสยะนี่แปลว่าหลับ พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นเป็นศาสตร์ของคนตื่นเป็นผู้ตื่น หลับในที่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นหลับนะหลับในที่นี่หมายถึงเขลาโง่เชื่องมงายนั่นเอง นะ จะเชื่อยังไงก็เชื่อไปนะ แต่อย่ามาอ้างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นคน อ่าปลุกเสกเลขยันต์นะไม่มีอ่ะ <coughs> พระพุทธเจ้าเราเป็นคนธรรมดานะ ท่านเป็นผู้ประเสริฐไม่ใช่ผู้วิเศษ ท่านพ้นออกมาจากความเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นอะไรมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ นะ อย่ามาตีโพยตีพายเลยพวกที่สร้างกรรมมีแต่ทำร้ายตัวเองอย่างนั้นเนี่ย นะ มีใครมาช่วยได้ กูไม่อยากพูดไปมากมันจะกระทบกันเป็นวงกว้างตอนนี้ อ่ามาจากดาวพลูโตก็มีแล้ว <laughs> ฮะ ต่อไปก็จะมีนั่น <laughs> ฮะ อ่ะตอนนี้กับกำลังล่ำลือกันเนี่ยไอ้แม่กุฏิกูมีพญานาคตั้งสามตัวนะ ฮะ ฮะ กูอยู่มาได้สี่ปีห้าปีถ้ากูไม่เคยเห็นเห็นแต่ปลาดุกกับเป็ดนั่น นะ ฮะแต่พวกมหาปลามันบอกเจอพญานาคไอ้คนที่ตายไปสองไอ้คนนั้นก็เขาก็หาว่าพญานาคนะเป็นคนทำ ที่แท้กับมันนั่นแหละตกเรือเอง <laughs> ใครจะไปทำมันได้ ถ้าจะพูดกันตรงๆอย่างเงี้ยบางทีพูดตรงไปนะมันก็เป็นยาขมอ่ะ แต่มันเป็นยานะเว้ยรสขมอ่ะ นะ นะ ขัดจิตขัดใจอ่ะเป็นทุกข์ที่ทนได้ยากแต่ใครทนฝืนได้นะ อ่ะจะได้รับผล นะอย่างดีมหาศาลด้วยนะ นะ ทุกวันนี้มันไม่ใช่ถูกจริตหรอกมันถูกใจมัน นะ ถูกกิเลสอ่ะนะ บอกไม่ถูกจริต ที่แท้ก็ไม่ถูกใจกิเลสมันนั่นเอง การกรรมฐานที่พระพุทธเจ้ารับรองนะ อ่า ถ้าเข้าไปสู่สมถะมันจะมีศีลรวมอยู่ในนั้นนะ นะ ไม่ต้องไปรักษาศีลไม่ต้องไป อ่า ไปขอจากใครหรอกมันเกิดขึ้นเองศีลตัวนี้นะเพราะเราไม่เบียดเบียนตนเองมันอยู่ในความว่างเห็นไหม นะ มันไม่ใช่ศีลพัตตปามาสที่จะไปขอจากพระไปอาราธนาอย่างนั้นอย่างนี้นะ นั่งอยู่ตรงไหนมันก็มีศีลถ้าเรา ศีลนี่ต้องไม่เบียดเบียนตนเอง ฮะ เห็นไหมอธิศีลไม่ไม่เบียดเบียนตัวเองมันอยู่ในลมมันจะเบียดเบียนไหมมันก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นมันไม่ออกข้างนอกไง ฮะ นะหลวงหลวงตาถึงไม่ค่อยเน้นเรื่องไปเห็นข้างนอกไอ้เรื่องข้างนอกเนี่ย นะมันเป็นการเห็นเหมือนกับเห็นเราเห็นธรรมดาเนี่ยเห็นเทวดาก็ไม่ต่างจากเห็นพวกแกหรอก นะเห็นอินทร์พรหมก็ไม่ต่างกันหรอกเนี่ย
การเบียดเบียนตัวเองนี่ก็ ก็ผิดศีลนะคะหลวงตา
ก็ผิดสิ การเบียดเบียนตนเองนั่นแหละคือน่าเกลียดที่สุด นะ ก็บาปสิก็มันทุกข์ไง เพราะทุกวันนี้มันเบียดเบียนตัวเองไง ด่าคนอื่นคือด่าตัวเองคือมันเบียดเบียนตัวเอง ก็คือมันสร้างกรรมอยู่เนี่ยมันเบียดเบียนตัวเองอย่างนั้นแหละที่จริงมึงไม่ได้ทำร้ายใครหรอกมึงทำร้ายตัวเอง
คิดว่ามันเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย
เออมันคิดว่ามันไปทำร้ายคนอื่นไม่ใช่หรอกก็เหมือนกับเขามาถามกูเนี่ย ฮะหลวงตาถ้าหนูถ้าหนูเนี่ย อ่ะแอบรักพระเนี่ยจะบาปไหมบอกมึงรักใครมันก็บาปเหมือนกันแล้วเพราะมึงมึงก็คิดถึงเขามึงก็ทุกข์ไง ฮะ เข้าใจไหม นะ เหล้าเนี่ยใครกินมันก็บาปเพราะงั้นเนี่ยเพราะมันเมาเหมือนกัน นะ
เบียดเบียนเจ้าของที่มันบาปนะเพราะว่ามันไปไปทำลายพุทธะทำลาย
ไม่ใช่
ของเขา
อันนั้นตัวหนึ่งตัวหนึ่งแหละแต่ว่าทีนี้คำว่าเบียดเบียนตัวเองทุกวันนี้มันเบียดเบียนตัวเองที่มันไปทำร้ายผู้อื่นเพราะเบียดเบียนตัวเองนี่เองเพราะมันทุกข์ถ้ามันสุขมันไม่เบียดเบียนคนอื่นหรอก มีแต่คนทุกข์กันแหละ ไประบายทุกข์เพราะอยากให้คนอื่นทุกข์ด้วย เข้าใจไหม เหมือนเหมือนกับมึงผู้ชายอย่างเงี้ยมันเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นเนี่ย มันทุกข์ไหม แต่มันเป็นระบายออกนี่มันว่ามันสุขที่จริงมันระบายทุกข์ออกนั่นเอง ต่อไปมันก็ทุกข์ขึ้นใหม่มันก็ระบายอยู่เรื่อยๆไง นะ เข้าใจไหม ที่จริงมันไม่มีสุขหรอก มันมีแต่ทุกข์ ทุกข์ลดลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะในโลกนี้ไม่มีสุขหรอกมีแต่ทุกข์ โลกไหนก็ไม่มีสุข นะ